สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับผม กลับมางวดนี้เราก็ยังนะครับพลาดกันต่อไป <laughs> นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มางวดนี้ก็ ยังพลาดนะกันต่อไปนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันณที่นี้ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่พลาดไปงวดนี้นะครับ จะเป็นหลักหน่วยนะหลุดทั้งสองสูตรเลยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลุดทั้งสองสูตรนะ แล้วก็ มาในตำแหน่งเด่นของหลักสิบทั้งสองสูตรเลยนะครับ ทั้งสิบหน่วยนะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบบนนะ ถูกหรือไม่นะครับงวดนี้ออก ศูนย์สามนะครับ หลักร้อยบนนะครับ มาสูตรเดียวนะครับ ตัวเดิมเลขห้านะครับ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในงวดนี้เราก็ ยังพลาดกันไปได้แค่คู่โต๊ดนะครับนะเข้าแค่คู่โต๊ดนะครับศูนย์ห้าสามห้านะครับ ก็พลาดไปนะครับนะทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้นะครับนะดวงไม่มีนะ สองตัวล่างก็พลาดตำแหน่งหลักสิบนะครับ ก็หาสูตรหลักสิบใหม่นะครับ หลักหน่วยยังมาดีนะหลักหน่วยยังเดินนะครับ ก็หาสูตรใหม่นะครับ ที่เป็นสูตรหลักสิบมา ประจำการแทนนะครับเนาะอ่าก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับ ที่เรามาดูสูตรที่มันเดินกันต่อนะครับ ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับอ่างวดนี้นะครับ ลงสองสูตรมาสองสูตรนะ <coughs> สูตรแรกนะครับจะเป็นสูตรที่เดินมาดีมากๆนะครับนะถ้าเพื่อนๆได้ดูนะได้ดูได้รับชมกันนะครับ ก็คงจะจำได้นะครับ เป็นสูตรวิ่งปักหลักหน่วยบนนะครับนะในงวดที่แล้วมาหลักหน่วยนะครับ งวดนี้มาหลักสิบนะ เข้าที่เลขศูนย์นะครับ อ่าเราจะมาดูกันเป็นสูตรแรกเลยนะครับ วันนี้รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับห้าศูนย์สามเนาะโอ้โห เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ เกิดขึ้นแล้ว อ่านะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรที่เดินต่อในงวดนี้เป็นงวดที่หกกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มาคำนวณกันต่อเลยนะครับ สูตรเลขวิ่งบนนะครับ สูตรนี้อ่า กระดาษเขียนหมดแล้วนะครับนะ อ่างวดที่แล้วศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งนะเข้าที่เลขศูนย์นะครับ ไม่เป็นไรมาเราคำนวณด้านบนนี้เลยนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นนะอ่า สามสี่สามสี่ห้าศูนย์สามนะครับ สี่สามสี่ ห้าศูนย์สาม สองตัวล่างแปดเก้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่งแปดสามเก้า ครั้งที่สองเก้าเจ็ดห้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ครั้งที่สองหกสี่เจ็ด ตำแหน่งบวกของสูตรนะครับหลักหน่วยบนสองครั้งนะ แล้วก็ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้นะ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับผลบวกหก หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด งวดนี้วิ่งหกเจ็ดนะครับอ่างวดที่แล้วศูนย์หนึ่งนะงวดนี้หกเจ็ดเนาะ เก็บข้อมูลเซฟกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านสูตรเดินดีขนาดนี้นะครับอ่าอย่าพลาดเป็นอันขาดนะอ่าวันนี้ก็ ข้อมูลแรกของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดลงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ